สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ฝากช่องรวมรถมือสอง jk ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มารับชมเป็น Nissan Sunny นะคะ รถปี สองพัน นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน เครื่อง เครื่องสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า รถปี สองพัน นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างดีค่ะ มีเล่มเอกสารครบนะคะ ภายในสวยๆนะคะ เบาะยังโอเคมากเลยนะคะ เบาะสวยมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูเรียบหรูมากเลยค่ะ พิกัดดูรถนะคะ ดูรถได้ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ ทุกท่าน จะโทรไปเบอร์โทรในคลิปก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง jk ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ